ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง Choice of History กันอีกครั้งนะครับ ใน EP นี้ผมว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยคงเคยเดินทางไปจังหวัดกาญจนบุรีกันมาแล้วใช่ไหมครับ และคงจะเห็นถนนชื่อหนึ่งที่ชื่อว่าถนนพระองค์เจ้าขุนเณร และบนถนนนั้นนะครับยังมีอนุสาวรีย์ของพระองค์เจ้าขุนเณรเนี่ยอยู่ในบริเวณนั้นด้วย ซึ่งหลายคนคงสงสัยใช่ไหมครับว่าพระองค์เจ้าขุนเณรเนี่ยเป็นใครกัน EP นี้เรามีคำตอบมาให้กับทุกท่านครับ เรื่องราวของพระองค์เจ้าขุนเณรเนี่ยมีบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์น้อยมากเลยครับ กล่าวแต่เพียงว่าพระองค์เป็นพระโอรสของพระเจ้าขุนรามณรงค์ซึ่งเป็นพระเชษฐาของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ซึ่งได้สิ้นพระชนม์ไปก่อนที่จะเสียกรุงศรีอยุธยาในปีพุทธศักราช 2310 เสียอีก ทั้งยังไม่มีอนุสรณ์สถานปรากฏอยู่เลยครับ และหมู่บ้านที่พระองค์เจ้าขุนเณรได้ไปฝังตัวหาข่าวตอนสงครามเก้าทัพนั้น ซึ่งชาวบ้านเนี่ยตั้งชื่อว่าบ้านเจ้าเณรครับ รวมกับถึงด่านกรามช้าง พุทธไคเมืองท่ากระดาน เมืองศรีสวัสดิ์ซึ่งเป็นย่านปฏิบัติการเก่าของพระองค์เจ้าขุนเณรเนี่ยต่างก็จมอยู่ใต้น้ำครับ เมื่อเขื่อนใหญ่ในจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยถูกสร้างขึ้น ซึ่งเขื่อนนี้เนี่ยได้ชื่อครั้งแรกว่าเขื่อนเจ้าเณรครับ แต่ต่อมาเนี่ยได้เปลี่ยนชื่อเป็นเขื่อนศรีนครินทร์ ซึ่งตอนนั้นนะครับสงครามเก้าทัพเนี่ยเป็นสงครามครั้งแรกของกรุงรัตนโกสินทร์ครับ ซึ่งพม่าเนี่ยได้ระดมกำลังมหาศาลเลย เข้ามาทุกทิศทุกทางหวังว่าจะไม่ให้ไทยเราเนี่ยได้ผุดได้เกิดอีกเลยครับ ประกอบกับไทยเราเนี่ยอยู่ในระยะตั้งตัวใหม่ครับกำลังก็ยังไม่มากพอที่จะต้านทานทัพพม่าได้ อีกทั้งกำแพงเมืองเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอย่างกรุงศรีอยุธยาครับ จึงต้องใช้ยุทธวิธีออกไปต้านข้าศึกในยุทธภูมิที่เราได้เปรียบครับ แต่ยุทธวิธีที่สำคัญในชัยชนะครั้งนั้นครับก็คือการส่งกองโจรนำโดยพระองค์เจ้าขุนเณรเนี่ยออกไปดักปล้นกองเสบียงพม่าครับจนกองเสบียงพม่าเนี่ยขาดแคลนอาหารไม่มีแรงที่จะรบครับและเมื่อแพ้สงครามแล้วก็ยังไม่มีแรงที่จะเดินกลับบ้านอีกด้วย แต่ที่น่าทึ่งไปกว่านั้นก็คือหลังจากท่านได้สร้างวีรกรรมไว้ในสงครามเก้าทัพซึ่งเกิดในสมัยรัชกาลที่1ไปแล้วต่อมาในสมัยรัชกาลที่3เนี่ยมันเกิดกบฏเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทร์ขึ้นครับในปีพุทธศักราช 2369 ซึ่งเอกสารของเจ้าพระยาบดินทร์เดชาชื่อว่าอานามสยามยุทธเนี่ยได้กล่าวถึงบทบาทของพระองค์เจ้าขุนเณรไว้อีกว่า ได้โปรดเกล้าให้กรมหมื่นนเรศโยธีกรมหมื่นเสนีบริลักษ์เป็นแม่ทัพใหญ่นำกำลังเข้าประชิดทหารลาวที่ค่ายส้มป่อยเจ้าหน่อคำแม่ทัพใหญ่ค่ายส้มป่อยนำทหารเข้าตีทหารไทยพระยาเสน่ห์ภูธรและพระยาวิสุทธิโกษาแม่ทัพหน้ายกทหารออกต้านทัพสัปยุทธยิงแทงฟันกันเป็นสามารถยังไม่แพ้ชนะกันทั้งสองฝ่าย ไทยไพร่พลน้อยกว่าลาวจึงล่าทัพเข้าปีกกาปิดประตูค่ายรักษามั่นไว้ กรมหมื่นนเรศกับกรมหมื่นเสนีแม่ทัพใหญ่ได้ข่าวจากม้าเร็วว่า กองทัพหน้าถูกทหารลาวล้อมไว้จึงยกกำลังเข้าไปแก้ไขสถานการณ์อย่างรวดเร็วโดยประมาทจึงถูกพญาแสนหารกับพญาน่านมือเหล็กแม่ทัพกองซุ่มของลาวคุมทหาร 8,000 ซุ่มอยู่ข้างป่าดงตะเคียนยกพลเข้าโจมตีกองทัพของกรมหมื่นทั้งสองต่อสู้ตะลุมบอนฟันแทงกันด้วยอาวุธสั้นทั้งสองฝ่ายฝ่ายไทยเสียเปรียบจึงถูกทหารลาวล้อมไว้อีกทัพหนึ่ง และในบันทึกยังกล่าวต่อไปอีกครับว่าฝ่ายพระองค์เจ้าขุนเณรซึ่งเป็นแม่ทัพในกองโจรยกกองทัพพม่าทวายไปซุ่มตีกองลำเลียงลาวอยู่ในป่าหลังค่ายทุ่งส้มป่อย ขณะนั้นพลลาวในค่ายทุ่งส้มป่อยออกเที่ยวหาเผือกมันกิน7คน กองโจรไทยม้าเร็วขี่ม้าเข้าล้อมจับได้ทั้ง7คน พอจับแล้วมาถามได้ความว่าเจ้าหน่อคำเป็นแม่ทัพใหญ่นำทหาร 1,800 ยกไปตีกองทัพไทยและให้ท้าวเพลี้ยคุมทหาร 1,100 อยู่รักษาค่ายแล้วเจ้าหน่อคำจัดการระวังรักษาป่าและหนองน้ำลำธารเป็นสามารถพระองค์เจ้าขุนเณรทราบดังนั้นก็ตกพระทัยเกรงว่าพลลาวมากนักจะยกไปตีไทยไทยมีพลน้อยจะเสียท่วงทีแก่ข้าศึกลาวพระองค์เจ้าขุนเณรมีความวิตกหนัก จึงดำริอุบายที่จะไปช่วยกองไทยฝ่ายกองหน้าที่ถูกล้อมอยู่นั้นจะทำเป็นประการใดดี แต่ทรงดำริอยู่ช้านานจึงคิดได้เป็นกลอุบายอย่างหนึ่งจึงเรียกลาว7คนที่จับมาได้นั้นเข้ามาตรัสว่า กูจับพวกมึงทั้ง7คนนี้ได้โทษมึงถึงตายทั้งสิ้นแต่กูจะไม่ฆ่าจะยกโทษให้พ้นความตายทั้ง7คนแต่จะยึดพวกมึงไว้6คนก่อนแล้วจะให้พวกไทยแต่งตัวเหมือนลาวปลอมหาบคอนแทนพวกมึงทั้ง6คนรวมเป็น7คนทั้งพวกมึง1คนจะให้พวกมึงพาพวกไทย6คนเข้าไปในค่ายในเวลาวันนี้อย่าให้ลาวในค่ายรู้เหตุการณ์ได้ถ้าสำเร็จประสงค์ของกูแล้วกูจะปูบำเหน็จให้ถึงขนาดกับความชอบของมึงซึ่งจะรับอาสาทำการตามกูสั่งนี้ได้หรือไม่ได้ก็ว่ามา ฝ่ายลาว7คนต่างก็กราบลงแล้วทูลว่าซึ่งท่านให้ชีวิตพวกข้าพเจ้าทั้ง7คนไว้ในครั้งนี้หาพระเดชพระคุณที่สุดไม่ได้แล้วพวกข้าพเจ้าทั้ง7คนพร้อมใจจะรับอาสาปฏิบัติตามถ้อยคำท่านทุกประการ จากนั้นพระองค์เจ้าขุนเณรจึงตรัสรับสั่งกับพระณรงค์สงครามให้เป็นแม่กองอาทมาทะลวงฟันคุมพลทหาร500ถืออาวุธสั้นมีคบเพลิงสำหรับทุกตัวคน จะได้เผาค่ายลาวให้ยกไปซุ่มอยู่ตามชายป่าห่างค่ายลาวประมาณ40เส้นถึง50เส้นพอควรการให้เห็นทันท่วงที ถ้าเห็นลาวพาไทย6คนเข้าไปในค่ายเผาค่ายเจ้าหน่อคำได้แล้ว ให้พระณรงค์สงครามยกทัพอาทมาตรีบเร่งต้อนพลโห่ร้องกระหน่ำสำทับหนุนเนืองกันเข้าไปหักค่ายให้พังลงแล้วไฟเผาค่ายลาวสว่างขึ้นพลทหารลาวเจ้าหน่อคำก็จะตกใจพะว้าพะวงทั้งข้างหน้าและข้างหลังก็จะถอยทัพล่าไปเองไทยอยู่ในที่ล้อมก็จะออกได้แล้วจะเป็นทัพกระหนาบด้วยพระองค์เจ้าขุนเณรจึงตรัสให้คนไทย6คนที่แต่งตัวเป็นลาวนั้นว่า ถ้าเข้าค่ายลาวได้ให้ไล่ฆ่าฟันลาวในค่ายคลุกคลีตีลาวไปอย่าให้ลาวทันตั้งตัวหาอาวุธได้ให้นำคบเพลิงเผาค่ายลาวขึ้นด้วย ฝ่ายพระองค์เจ้าขุนเณรคุมทหารอาทมาต500 คนถืออาวุธสั้นยาวครบทุกคนยกไปแอบซุ่มอยู่ตามชายป่าข้างทิศใต้ห่างค่ายลาวข้าศึกทุ่มส้มปล่อยประมาณ50 เส้นทหารไทย6 คนกับลาว1 คนเป็น7 คนแต่งเป็นลาวคาบคอนพากันเดินไปถึงประตูค่ายเจ้าหนองคำเป็นเวลาเย็นจวนจะค่ำเห็นนายประตูกำลังรับประทานข้าวอยู่จึงชักดาบออกฟันนายประตูตายพร้อมกัน4 คน แล้วจึงวิ่งเข้าค่ายได้ก็ไล่ฟันลาวไปจนถึงกลางค่ายบ้างก็นำคบเพลิงเผาค่ายขึ้นหลายแห่งพลทหารลาวในค่ายจะจับก็ไม่ถนัดเพราะแต่งกายเป็นลาวเหมือนกันต่างคนต่างก็ตกใจหารู้ว่าเหตุมาจากแต่ทางไหนบ้างก็เข้าดับไฟบ้างไล่ติดตามค้นหาผู้ร้ายภายในค่ายเป็นอลหม่าน พระองค์เจ้าขุนเณรและพระณรงค์สงครามทั้งสองกองที่ซุ่มอยู่นั้นครั้นเห็นแสงไฟสว่างขึ้นที่ค่ายลาวจึงยกพลโห่ร้องเดินตามกันหนุนเนืองกันเข้าตีค่ายลาวพลทหารไทยพังเข้าไปในค่ายได้ไล่ฆ่าฟันลาวตายเป็นกองกองช้างงาในค่ายซึ่งตกน้ำมันอยู่นั้นครั้นเห็นแสงไฟสว่างก็ตกใจแตกปอกออกไล่แทงผู้คนล้มตายแล้วแล่นเข้าไปในป่าในค่ำวันนั้น ฝ่ายพระยาชัยสงครามท้าวสุวรรณท้าวหมีสามนายพลคุมทหารลาว1,100รักษาค่ายอยู่ที่ทุ่งส้มปล่อยเห็นเชิงศึกกระชั้นตีเข้ามาในค่ายได้รวดเร็วดังนั้นก็ตกใจจะรวบรวมทหารให้เป็นหมวดเป็นกองออกต่อสู้ก็ไม่ได้ด้วยลี้พลแตกตื่นตกใจมากจะกดไว้ก็ไม่อยู่จึงปล่อยให้แตกแหกค่ายหนีไปซ่อนภายในป่าทั้งนายไพร่ได้บ้างที่ตายมากที่เหลือตายก็มี และนี่ก็คือบันทึกของเจ้าพระยาบดินทร์เดชาที่บันทึกเกี่ยวกับพระองค์เจ้าขุนเณรในสงครามครั้งนั้นไว้แบบนี้ครับ มันทำให้เห็นว่าด้วยเชิงศึกและปฏิบัติการแบบกองโจรของพระองค์เจ้าขุนเณรในครั้งนี้นะครับได้แก้สถานการณ์ที่เพลี่ยงพล้ำของกองทัพไทยให้กลับกลายเป็นฝ่ายบทขยี้ข้าศึกจนสมสารแตกทัพไปอย่างงงๆครับว่าเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยด้วยความดีความชอบในครั้งนี้ครับกรมพระราชวังบวรในรัชกาลที่3ซึ่งเป็นแม่ทัพหลวงเนี่ยได้ตรัสกับแม่ทัพในกองว่า พระองค์เจ้าขุนเณรเขาเคยได้ทำศึกสงครามชำนิชำนาญมาตั้งแต่ครั้งแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงแต่ครั้งยังเสด็จไปตีพม่าที่เขาชะงุ่มราชบุรีครั้งนั้นเจ้าขุนเณรเขาได้เป็นนายทัพกองโจรไปตีกองลำเลียงพม่าเขาเคยมีชัยชนะมาแล้ว พร้อมกับตรัสเรียกพระองค์เจ้าขุนเณรให้เข้าเฝ้าพระราชทานพระแสงดาบฝักทองคำองค์หนึ่งเป็นรางวัล แต่มันก็เป็นสิ่งที่น่าสังเกตครับว่าสงครามเก้าทัพเนี่ยเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช 2328 แต่สงครามกับเจ้าอนุวงศ์เนี่ยเกิดในปีพุทธศักราช 2369 ครับซึ่งห่างกันถึง 41 ปีซึ่งในสงครามเก้าทัพเนี่ยพระองค์เจ้าขุนเณรคงจะมีพระชนไม่ต่ำกว่า 20 ชันษาครับฉะนั้นในสงครามกับเจ้าอนุวงศ์เนี่ยคงจะมีไม่ต่ำกว่า 61 ชันษาแน่นอนครับ การที่เราเอาคนที่อายุ 60 กว่ามาเป็นนายทัพกองโจรเนี่ยย่อมแสดงว่าพระองค์เจ้าขุนเณรเนี่ยยังคงรักษาความเก่งกล้าในตำแหน่งของแม่ทัพกองโจรได้มาโดยตลอดครับถือดาบออกสร้างวีรกรรมเช่นเดียวกับในวัยหนุ่มๆของท่านเลย ซึ่งเรื่องนี้นะครับถือว่าพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าขุนเณรท่านเป็นยอดนายทัพกองโจรที่เก่งกล้าสามารถมากครับและเป็นแบบฉบับของสงครามกองโจรที่ฝ่ายเสนาธิการทหารเนี่ยได้ศึกษากันมาโดยตลอดครับ ซึ่งเรื่องที่ผมนำมาเล่าในวันนี้นะครับก็เป็นอีกชีวิตหนึ่งครับของพระองค์เจ้าขุนเณรซึ่งปรากฏอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ของชาติไทยที่มีพระคุณอย่างใหญ่หลวงต่อแผ่นดินที่เราอยู่อาศัยในวันนี้ และสุดท้ายก่อนจะจากไปนะครับผมขอฝากไว้นิดนึงแล้วกันเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์การเมืองมันยังร้อนแรงมากเลยนะครับผมว่าหลายๆคนเนี่ยมีความรักชาติที่แตกต่างกันออกไปครับเราไม่ควรนำความรักชาตินั้นมาทำร้ายใครต่อใครและหาว่าคนอื่นเนี่ยไม่รักชาติเพราะคนเราเนี่ยรักชาติในแบบที่ตัวเองเป็นครับ ฉะนั้นเราไม่ควรดูถูกใครและก็ไม่ควรดูถูกพรรคไหนครับที่เขากำลังจะจัดตั้งรัฐบาลหรือกำลังที่จะเป็นฝ่ายค้านเราควรรวมพลังเพื่อให้ประเทศไทยได้เดินหน้าต่อไปครับ สำหรับวันนี้ Choice of History ก็คงจะมีแค่นี้ครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยท่านผู้ฟังสามารถแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมได้เลยนะครับ Choice of History ขอกล่าวความว่า สวัสดีครับทุกท่านครับ